แม่เมย์เผยภาพน้องมายูแต่งตัวน่ารักเป็นอาหมวยต้อนรับตรุษจีน เรียกว่าถือเป็นสาวน้อยทายาทดาราสุดปังอีกคนของวงการบันเทิงเลยล่ะค่ะสำหรับน้องมายูภูรดากำเนิดพลอย ลูกสาวของเมย์ ปทิดาและหนุ่มกรรชัย หากใครที่ได้ติดตามความเคลื่อนไหวผ่านทาง IG ส่วนตัวของคุณแม่ก็จะเห็นว่าพัฒนาการความสวยของน้องมายูเนี่ยยิ่งโตก็ยิ่งมีเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆโดยแม่เมย์นั้นก็คอยออกมาเผยความน่ารักและก็ไลฟ์สไตล์ต่างๆของลูกสาวอยู่เสมอเลยล่ะค่ะ และล่าสุดกับภาพของน้องมายูในชุดแดงต้อนรับเทศกาลตรุษจีน พร้อมกับระบุข้อความเอาไว้ว่า Chinese New Year Year 3 mayu กำเนิดพลอย ลูกแม่เมย์พ่อหนุ่มเนี่ยยิ่งโตยิ่งน่ารักจริงๆเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ